สวัสดีค่ะ วันนี้ วี วี่ News จะพามาเปิดประวัติข้าวทิพย์ ธิดาดิน นักร้องสาวสวยจากโครงการน้องใหม่ไต่ดาว โครงการหนึ่ง รวมดาวที่ราบสูง เอกลักษณ์ของเธออยู่ที่น้ำเสียงอันไพเราะชวนฝัน ปัจจุบันเป็นศิลปินสังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์ วันเกิดนะคะ ข้าวทิพย์ ธิดาดินเกิดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองห้าสามสอง แนวเพลงลูกทุ่ง สังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์ เปิดตัวครั้งแรกเมื่อพศสองห้าห้าหนึ่ง สำหรับรางวัลนะคะ รางวัลที่ได้ก็คือรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรม รับประทานจาก รับพระราชทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศนะคะ ในปี สองห้าห้าเก้า เพลงที่ฮิตก็จะมีสาวม.ปลายยังอายฮักในพศสองห้าห้าสี่ อ้ายอย่าเว้าเล่น สองห้าห้าสี่ สาวหมอลำส่ำน้อย สองห้าห้าสี่ อยู่กับเขาเหงาด้วยหรือ สองห้าห้าสี่ ปล่อยน้ำใส่นาน้องนะคะ พศสองห้าห้าห้า ส่วนอัลบั้มก็จะมีอัลบั้มชุดที่หนึ่ง สาวหมอลำส่ำน้อยในปีพศสองห้าห้าสี่ ชุดที่สอง โอเคบ่อ้าย สองห้าห้าห้า และชุดที่สาม เบิดแล้วบ่ฮัก สองห้าหกหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของคุณข้าวทิพย์ ธิดาดินนะคะ ข้าวทิพย์ ธิดาดินนะคะ ก็เกินฝันบทบาทนักแสดงกับผลงานล่าสุด ดอกหญ้าป่าคอนกรีต โสดมานานจนชินไม่รู้สึกถึงความเหงาสำหรับข้าวทิพย์ ธิดาดิน ศิลปินสาวค่ายแกรมมี่โกลด์หากมีใครเข้ามาที่คิดว่าใช่ก็พร้อมเปิดใจ ซึ่งตรงกันข้ามกับเพลงใหม่ วอนอ้ายอย่าหลายใจ แนวอ้อนหนุ่มๆ ถ้าคบกันแล้วอย่าริเจ้าชู้ หลายใจเด็ดขาด อยากให้รักเดียวใจเดียวสร้างความแปลกใหม่ให้กับแฟนๆได้ไม่น้อย เพราะไม่ทำเพลงเร็วๆให้ฟ้อนๆแบบนี้มานานแล้ว ถึงขั้นแฟนๆหยิบเพลงนี้ไป cover กันมากมายนะคะ ข้าวทิพย์บอกเล่าถึงเพลงใหม่วอนอ้ายอย่าหลายใจกับเพลงนี้ชอบหมด ทุกตรงที่เนื้อร้องทำนองหมอลำเป็นสิ่งที่อยู่ในสายเลือด เพราะคุณพ่อเป็นพระเอกหมอลำก็เลยมีความสุขในสิ่งที่รัก หลังจากปล่อยเพลงนี้ออกมาแล้วนะคะ แฟนๆชอบกันยิ่งทำให้แฮปปี้ พอถามว่าเนื้อเพลงนี้หยิบมาจากประสบการณ์ชีวิตของตัวเองหรือเปล่า เจ้าตัวก็ยิ้มยิ้มก่อนตอบว่า มันก็มีบ้าง โตมาขนาดนี้ก็มีแหละ คิดว่าเพลงนี้น่าจะตรงกับความรู้สึกกับชีวิตหลายคน ถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจในคนคนนี้ ยังไม่ตัดสินนะ จะเลือกคนนี้ผ่านไปก่อน ส่วน feedback ก็ดีมากค่ะ ทีแรกเพลงไอคำออกมาทุกคนดีใจแล้ว มีเพลงเร็วออกมาหัวเราะ พอเป็นเพลงนี้ออกมาเกินคาดเลยทุกคนชอบมาก เพราะลงตัวเสื้อผ้าหน้าผมบางคนคอมเมนต์ ข้าวทิพย์น่าจะร้องเพลงทำนองนี้นานแล้ว แบบนี้มันใช่ข้าวทิพย์เลย แฟนๆเข้ามาชื่นชมและให้กำลังใจกันใน เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก คนเอาเพลงนี้ไปเล่นกันก็ดีใจมันคือปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตค่ะ กลายเป็นเพลงเพลงดังในโซเชียลยิ่งทำให้ข้าวทิพย์ดีอกดีใจสุดๆ จริงๆข้าวทิพย์ใฝ่ฝันอยากมีเพลงฮิตที่ติดกระแสเหมือนกัน อย่างพี่ต่ายดอกหญ้าในป่าปูน พี่ตั๊กแตนชลดามีเพลงที่ทุกคนจดจำได้ พอมีเพลงนี้ขึ้นมาแล้วทุกคนนึกถึงข้าวทิพย์ วันนี้เราไม่รู้ไปถึงขั้นไหน แต่พอเกินคาดเราก็ดีใจมากๆ ทุกคนให้การตอบตอบรับอย่างดีค่ะ สวยแซ่บเซ็กซี่ขึ้นถึงขั้นทำให้แฟนๆจ้องตาค้างไม่น้อยเลย กับลุคที่ไต่ระดับความเซ็กซี่ ให้ได้ร้องว้าวกันขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเจ้าตัวก็เล่าว่าจริงๆ ลุคเซ็กซี่จะมีตั้งแต่อัลบั้มชุดที่หนึ่งแล้ว เพียงแต่ก่อนหน้านี้ แนวเพลงส่วนใหญ่ที่ออกมาจะเป็นเพลงช้ามา สาวเศร้าๆเหงาๆ การแต่งตัวจะแนวบ้านๆไป แต่พอวันหนึ่งมีเพลงเร็วและได้รับบทหนัก แสดงบทเซ็กซี่ก็ได้แต่งตัวมากขึ้น ก็เลยได้เห็นลุคกันบ่อยขึ้น แต่ก็ยอมรับนะว่าช่วงแรกๆก็มีเขินเหมือนกัน พอเริ่มใส่แล้ว ขึ้นเวทีร้องเพลงก็รู้สึกแปลก ใส่แล้วยินดี แถมเวลาขึ้นคอนเสิร์ตก็มีคล่องตัว ตอนนี้แฟนๆเริ่มชินกับลุคเซ็กซี่บ้างแล้วค่ะ แรกๆมีที่แฟนๆจะบอกว่าสั้นไปหรือเปล่า เซ็กซี่ไปหรือเปล่า ตอนนี้ถึงแต่งเซ็กซี่นิดๆหน่อยๆ แต่ไม่ได้น่าเกลียดเกินไป ยังอยู่ในความพอใจในตัวตนของเรา เรารู้ลิมิตของเรา อะไรที่โป๊เกินไปเราก็ไม่กล้าใส่เหมือนกัน ถามว่าแต่งตัวเซ็กซี่แบบนี้ทำให้มั่นใจขนาดไหนหรอ เอาเป็นว่าตอนนี้ข้าวทิพย์มองเป็นงานมากกว่า นักร้องอยู่บนเวทีก็จำเป็นต้องสวยดึงดูดผู้ชม แต่เรายังอยู่ในความพอดี ถ้ามีโชว์เยอะ เรานี่แหละที่รู้สึกไม่สบายใจและเขินไม่กล้าใส่เอง นอกจากเสียงเพราะๆโดนใจแฟนๆแล้วเรื่องการแสดงก็ทำได้ดีไม่แพ้กันจนมีผลงานละครบ่อยๆล่าสุด กับละครเรื่องดอกหญ้าป่าคอนกรีตที่เพิ่ง ลาจอไปแต่ก็มีเรื่องใหม่ให้แฟนๆได้ติดตามกันซึ่งในเรื่องบทบาทการแสดงเจ้าตัวไม่เคยคิดมาก่อน ว่าจะมีโอกาสก้าวมาเป็นนักแสดงได้เป็นนางเอกกับใครเขาหรอก ข้าวทิพย์ไม่เคยคิดตัวเองจะเป็นนักแสดงเลยค่ะเพราะว่าการเป็นนักร้องเป็นความฝันสูงสุดของเรา อยากเป็นนักร้องตั้งแต่จำความได้ไม่คิด ไม่ฝันว่าเราจะได้มาอยู่ใน แกรมมี่โกลด์ด้วยซ้ำทุกอย่างมันเกินคาดมากยิ่งได้เป็นนักแสดงเกินคาดเข้าไปอีกค่ะจากสาวบ้านนอกคนหนึ่ง จากอำนาจเจริญทำไร่ทำสวนรับจ้างร้องเต้นบ้างไม่คิดหรอกวันหนึ่งเราจะมาเป็นนักแสดงเพราะวงการมีนักแสดงสวยๆเก่งๆเยอะมาก ได้ทำตรงนี้ถือเป็นความโชคดีแล้วตอนนี้ข้าวทิพย์ยังมีความฝันอะไรที่อยากทำอีกไหมตอนนี้ค่อยๆสร้างซื้อที่ดินติดถนนให้พ่อหนึ่งไร่ แต่ก่อนซื้อที่ไปสิบห้าไร่ติดกับทุ่งนาตัวเองและซื้อที่ดินติดถนนที่หนึ่งว่าจะสร้างร้านผ้าไทย เรากู้ธนาคารค่อยๆผ่อนอยากสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองด้วยให้ที่บ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นงานในวงการบันเทิงก็มีอายุการใช้งานการร้องเพลงเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนนักร้องใหม่ๆก็เยอะเราแก่ไปอาจจะไม่ได้รับบทนางเอกหรือบทเมนหลัก เราค่อยๆวางแผนเผื่อวันหนึ่งได้กลับไปอยู่บ้านทำธุรกิจเล็กๆปลูกผักปลูกข้าวหรือขายผ้าไทยก็อยู่ได้ เพราะเป็นคนชอบผ้าไทยตอนนี้ขายผ้าไทยออนไลน์ทาง เฟซบุ๊ก ข้าวทิพย์ผ้าไทยทำมา สี่ห้า ปีเรื่อยๆทำให้พี่สาวพอมีรายได้และเป็นการช่วยชุมชนชาวบ้านมีรายได้เสริมเข้ามาบ้าง ขอถามถึงกระแสคู่จิ้นหวานเจี๊ยบกับเต๋าภูสินทร์ที่แฟนๆยังเชียร์ให้เป็นแฟนกันรู้สึกยังไงบ้างดีใจค่ะพอเรามีโอกาสแสดงละครด้วยกันร้องเพลงด้วยกันมีคนเชียร์จิ้นและอินกับเพลงกับละครดีใจได้จับมือเดินไปข้างหน้า มีงานต่อมีงานเรื่อยๆสำหรับเรามีความรู้สึกดีๆในสถานะเป็นเพื่อนกันนะคะ ยัง ลุ้นไม่ขึ้นยังไงไม่รู้กันตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วตอนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันมีอะไรปรึกษากันได้อนาคตไม่รู้จะเป็นยังไง สถานะของหัวใจก็โสดค่ะมีคนเข้ามาแซวเล่นๆบ้าง จริงๆเราเปิดใจกับเรื่องนี้เปิดตลอดมีคนเข้ามาคุยคุยก็บอกเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องไปก่อนถ้าวันหนึ่งมันใช่หรือคลิกกันลงตัวค่อยว่ากัน ไม่ได้กลัวการเริ่มต้นกับใครเปิดใจคุยได้เมื่อก่อนอาจจะคิดว่ากลัวคนทำให้เราเสียใจทำให้อกหักแต่สถานการณ์ตอนนี้เปลี่ยนไปมากเห็นคู่รักเพื่อนๆคบกันมานานก็เลิกกันไปมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่เมื่อก่อนมีผลงานมาก กับเป็น กับการเป็นนักร้องนักแสดงกับการมีแฟนทุกวันนี้คนยอมรับได้ทันสมัยขึ้นและมุมมองความรักเปลี่ยนไป เราเคยไม่ได้ห่วงเรื่องนี้มีก็โอเคจริงๆรอความลงตัวคนที่เข้าใจเราจริงๆเข้ากับเราได้ เคยเช็คดวงคู่ประมาณไม่ ไม่เคยเช็คดวงเลยค่ะเนื้อคู่เราจะเป็นยังไงอายุเราก็ตอนนี้ก็ไม่ใช่เด็กเราพิจารณาเองได้ เมื่อก่อนมีสเปคขอดูดีเป็นลูกครึ่งเหมือนกัปตันอเมริกาที่เราชอบ แต่จริงๆความลงตัวในชีวิตอาจไม่เป็นขนาดนั้นก็ได้ขอแค่คนที่เราอยู่ด้วยและสบายใจก็พอ โสดมาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะไม่ใช่ว่าระหว่างนั้นจะไม่มีคนมาคุยเลยก็มีเข้ามาคุยแต่ไม่ถึงขั้นแฟนยังไม่ลงตัวมันดูหลายๆอย่าง ไม่เหงานะคะ ถ้าถามว่าเหงาไหมก็ไม่เหงานะคะง่วงมากกว่าหัวเราะทำงานหนักๆกลับถึงบ้านอยากนอนเลยไม่มีโอกาสได้เหงาเวลาถ่ายละครเจอเพื่อนสนุกสนาน กันทำงานแต่ละวันแทบไม่ได้พักเลยเวลาไปถ่ายละครแล้วมันมีฟีลที่เราอยากเป็นตัวละครตัวหนึ่งมารับบทคู่รักกับเราก็เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น มันฟีลทำให้เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ขาดความรักจบเรื่องก็ตัดไป มาเรื่องใหม่ก็คนใหม่เหมือนผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปเราเรียนรู้ชีวิตคนไปด้วยความสุขวันนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบ การเป็นนักร้องนักแสดงทำให้พ่อแม่มีความสุขภูมิใจที่เห็นผลงานของเราเป็นความฝันสูงสุดของเราแล้ว สวยแซ่บข้าวทิพย์ธิดาดินไต่ระดับความเซ็กซี่ให้ได้ร้องว้าวใน กัน ให้ร้องว้าวตามๆกันไปเลยโสดมานานจนชินไม่รู้สึกถึงความเหงาสำหรับข้าวทิพย์ธิดาดิน ศิลปินสาวค่ายแกรมมี่โกลด์หากมีใครเข้ามาก็คิดว่าใช่ก็พร้อมเปิดใจซึ่งตรงกันข้ามกับเพลงใหม่วอนอ้ายอย่าหลายใจแนวอ้อนๆหนุ่มๆถ้าคบกันแล้วอย่าริเจ้าชู้หลายใจเด็ดขาดอยากให้รักเดียวใจเดียวสร้างความแปลกใหม่ให้กับแฟนๆได้ไม่น้อย เพราะไม่ทำเพลงเร็วๆให้ฟ้อนแบบนี้มานานแล้วถึงขั้นแฟนๆหยิบเพลงนี้ไป cover กันมากมายนะคะสำหรับข้าวทิพย์ธิดาดิน ล่าสุดนะคะ ข้าวทิพย์ธิดาดินนะคะ ปังปีนี้ฟาดละครสี่เรื่อง และต่อสัญญากับแกรมมี่นะคะ เป็นศิลปินลูกอีสานจากจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ที่มีผลงานเพลงกับแกรมมี่โกลด์มาอย่างต่อเนื่องสำหรับสาวข้าวทิพย์ธิดาดิน เจ้าของเพลง สาวหมอลำส่ำน้อย สาวมอปลายยังอายฮัก เบิดแล้วบ่ฮัก และก็ล่าสุดกับซิงเกิลเพลงบ่ได้จากไปนำอ้ายนะคะ ข้าวทิพย์ธิดาดินเปิดเผยว่าปีนี้เป็นปีที่ดีของข้าวทิพย์ ต้องขอบคุณไปยังครูสลา คุณวุฒิ ผู้ดูแลข้าวทิพย์มาตั้งแต่วันแรกขอขอบคุณพี่ตีกฤษทอมมัส ที่เมตตาข้าวทิพย์ ขอบคุณแฟนเพลงแฟนละครที่ให้กำลังใจข้าวทิพย์มาเสมอ เหนื่อยนะคะแต่มีความสุข ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะได้มาแสดงละครก็คงเริ่มจากข้าวทิพย์ได้ไปแคสติ้งนะคะ บัวเขียวจากละครนายฮ้อยทมิฬเมื่อสองปีที่แล้วแล้วก็ได้แสดงบทนั้น ตั้งแต่วันนั้นมาคนก็เรียกบัวเขียวบัวเขียวมาตลอด จนนะคะเมื่อช่วงต้นปีก็มีละครเข้ามาสามเรื่องก็ดีใจมากๆ ยังไงข้าวทิพย์ก็ยังเป็นนักร้องอยู่นะคะ ฝากถึงซิงเกิลล่าสุดบ่ได้จากไปนำอ้าย ชมได้ทางช่อง YouTube แกรมมี่โกลด์ Official ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องการต่อสัญญาก็ต่อไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ไปไหนหรอกค่ะ รักแกรมมี่ แกรมมี่โกลด์ที่สุด ต่ออีกหกปีเลย ฝากเป็นกำลังใจให้ข้าวทิพย์ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นนะคะ ข้อความที่คุณข้าวทิพย์อ้อนแฟนเพลงนะคะสำหรับใครที่จะติดตามดูผลงานของเธอก็ติดตามได้ทั้งใน Facebook หรือ TikTok แล้วก็ตามข่าวบันเทิงนะคะ และสำหรับ วี วี่ News ก็ขอให้คุณข้าวทิพย์นะคะ มีงานเข้ามาเรื่อยๆ ปังๆนะคะนำผลงานมาให้แฟนๆได้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ